สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Techforward อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากตอนที่แล้วเราคุยถึงสินค้าของ Microsoft ด้าน AI ไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะมีงานอีกงานหนึ่งนะครับก็คืองาน Computex นะครับ ซึ่งเป็นงานด้าน ไอ ที ที่ใหญ่ที่สุดอันหนึ่งของโลกเหมือนกันนะครับ ของเดิมเนี่ยเขาจะขายพวก gadget นะครับ เป็นพวก gadget พวก ไอ ที มาเปิดตัวนะครับ แต่ปีนี้เนี่ยคนหนึ่งที่ครองงานไปแทบหมดเลยนะครับ ก็คือ NVIDIA นะครับ ซึ่งก็ทำให้ธีมของงานเนี่ยโดนบีบไปให้กลายเป็น AI เหมือนกันนะครับ ผมวสันต์นะครับและรายการวันนี้ก็มาพบกับคุณเตอร์สักกลินนะครับ และพี่มิกพงศธรอีกเช่นเดิมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมว่าเทรนด์ปีนี้สื่อให้เป็นปีแห่ง AI กันหมด จริงๆแล้วมันมันมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าพอ ChatGPT มาก็มันไม่ใช่แค่ AI ปกติ แต่ว่ามันเป็น AI ที่ที่มันสร้างคอนเทนต์ได้ด้วยตัวเองครับ อืม
ครับ
หลายคนใช้โดยที่คอน sumer ไม่รู้ตัวว่าเป็น AI กันเยอะ
อ่า
ใช่
อืม อย่างเราบอกว่าเราเป็น dev แล้วเราอินอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วคอน sumer โดยทั่วไป เช่นว่าเขาบอกว่าเขาลบ object บนภาพภาพถ่ายได้
อ่าครับ
เออเราเป็น dev เราก็จะ โอ้โห นี่มันแบบ นี่มันมี Deep Learning Network อยู่ข้างในอะไรเงี้ย นี่มันเท่มากเลยนะ อ่า มี segmentation แต่ว่าคนทั่วไปก็เออ มันก็ลบ object อะแล้วไงต่ออะไรเงี้ย อืม
หรือว่าทำเอฟเฟกต์วิดีโอลง TikTok ที่แบบว่าไฮไลท์คนโคลนคนเป็นหลายๆคนเต้นพร้อมกันอะไร
อืม
ก็แบบใช้อยู่แต่เราอาจจะไม่ได้รู้ตัวมากนักอะไรประมาณนั้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันก็นำไปสู่งานที่พี่ลี่พูดถึงเมื่อกี้ใช่ไหมครับของตัว NVIDIA ว่า
ใช่
โอเคในเมื่อเรามีอ่ามี demand มี supply แล้วว่าคนต้องการใช้ AI เราเรามี supply ในการ AI แล้ว NVIDIA ก็เขาทำอะไรบ้างครับพี่ลิว
อย่าง NVIDIA เนี่ย จริงๆ ช่วงหลังเนี่ย เราจะได้ยินเขาชื่อของฮาร์ดแวร์เป็นหลัก
ครับ
คนจะมากเกมเมอร์ต้องซื้อการ์ดจอเขาอะนะครับ
อ่า อ่า
หรือว่าก็มีสองเจ้าให้เลือกใช่ไหมระหว่าง เอ เอ็ม ดี กับ NVIDIA ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วระหว่างที่ทุกคนจะซื้อเครื่องใหม่เนี่ยก็คงจะได้ยินชื่อเขาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้ในงานอย่างรอบนี้เนี่ยเขาก็จะเปิดตัวทั้งฮาร์ดแวร์ทั้งซอฟต์แวร์ด้วย ซึ่งซอฟต์แวร์เนี่ยเขาอาจจะได้ชื่อน้อยหน่อยนึงแต่ว่าจริงเขาทำเยอะมาก
ครับ
นะครับฮาร์ดแวร์เนี่ยตัวที่เขาเปิดมารอบนี้ค่อนข้างเป็นข่าวใหญ่มากก็คือ cluster เขาทำเซิร์ฟเวอร์ด้วยไม่ไม่ทำแค่ชิปอย่างเดียว เขาพยายามทำขายเซิร์ฟเวอร์ทั้งตัวเลยก็คือ DGX GH สองร้อย นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็บอกว่าเป็น cluster ที่สามารถซื้อเครื่องมาต่อกัน แล้วเอาสวิตช์ความเร็วสูงไปต่อเชื่อมเข้าด้วยกันเนี่ย ได้จำนวน core จำนวนมาก ผมว่าน่าจะเป็นหมื่น core เลยมั้งอืม แล้วก็ปัญหาใหญ่ของพวก Generative AI คือตอนโมเดลมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราเราเคยได้ยินใช่ป่ะ อย่างเช่น ChatGPT เนี่ย ตอนนั้นมีคนพูดว่ามันประมาณหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันล้านพารามิเตอร์
อ่าครับ
อ่าครับ คือโมเดลพวก AI เนี่ย เราก็จะพูดเป็นจำนวนพารามิเตอร์กัน เพราะว่า
ครับ
มันจะเป็น Deep Learning มันก็เป็น Net Network ต่อกันไปเรื่อยๆ ขนาดก้อนใหญ่ๆ อ่า
พารามิเตอร์ที่ใช้พารามิเตอร์ที่ต้อง adjust มันในการเรียนแต่ละครั้ง
อืม อืม ใช่ครับ ปัญหาคือพารามิเตอร์หนึ่งตัวเนี่ย ถ้าไม่ทำอะไรเนี่ยปกติเขามักจะเป็นเลข floating point
อ่าครับ
อ่าสามสองบิตบ้างสิบหกบิตบ้างแปดบิตบ้าง แล้วแต่กันไปนะครับ
ครับ
ซึ่งสิบหกบิตก็คือหนึ่งพารามิเตอร์เนี่ยมีสองไบต์
ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นแล้วถ้าโมเดลของคุณมีขนาดสองแสนล้านพารามิเตอร์ ถ้าคุณมีสองไบต์ทุกของทุกๆว่าพารามิเตอร์ คุณก็ประมาณสี่แสนล้านไบต์
ตัวเลขนี่เขียนไม่
ที่ต้อง ที่ต้องโหลดใช่ใช่ที่ต้องโหลดขึ้นไปใน
เขียนไม่หมดเลย
memory ให้ได้อะไรเงี้ยครับ
ครับครับเยอะเยอะมากเลยนะที่แค่สองใบก็ประมาณหกหมื่นกว่าถ้าสี่ใบก็อะไรสี่สี่พันล้านอันนี้แค่แค่สี่นะโอ้โหเยอะมากเรา
อืม ใช่ ครับ
เราจินตนาการไม่ออกเลยนะครับว่าว่าตัวเลขไปขนาดไหน
ซึ่งน่าสนใจเพราะว่าอ่าการ train AI เกิดแบบว่า resource ไม่พอแล้วเนี่ยก็คือแบบ train ไม่ได้เลยแบบก็ต้องไปจูนหรือว่าแบบต้องปรับอ่าซับซ้อนมากอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ครับ คืออย่างโมเดลทั่วไปอย่างเมื่อก่อนถ้าทำพวก Deep Learning Network พวก Image เนี่ยครับ Image ซึ่งเมื่อก่อนก็เริ่มใหญ่แล้วนะ แรมสิบหกกิกก็เริ่มเริ่มเอาไม่อยู่อย่างเงี้ย แล้วถ้าเริ่มเกินแรมเกินการ์ดจอหนึ่งไปเนี่ยเมื่อก่อนก็เริ่มยากแล้ว
อ่า
สองเครื่องหรือว่าสองการ์ดจอเองก็ config กันเหนื่อยพอสมควรครับ แต่ช่วงหลังเนี่ยพวก Deep Learning เนี่ยแทบจะเกินเครื่อง คือต่อให้คุณรวยแค่ไหนใส่การ์ดจอเข้าไปสี่ห้าใบก็ตามเนี่ย เดี๋ยวถ้ามันจะล้นเครื่องแล้วคุณต้อง config ให้มันข้ามเครื่องได้แหละอืม
อ๋อคือจากเดิมเรามีหนึ่งการ์ดจอมีหลายการ์ดจอในหนึ่งเครื่องหลังจากนี้จะเป็นข้ามเครื่องที่เป็นคลัสเตอร์
อืม อืมไป cluster แล้วครับพอพอพวกคลาสข้าม cluster เนี่ยมันจะต้องการซอฟต์แวร์ที่ช่วยเยอะเหมือนกัน เพราะว่าพอเครื่องมันจะเยอะเข้าเนี่ยแล้วคุณ train เนี่ยพวกนี้เขาหลายทีเขา train เป็นเดือน
ครับ
อืมหลายทีเขา train แบบกด train จึ้งไปเนี่ยครับใส่ Data เข้าไปห้าสิบเทราไบต์สมมติแล้วก็ train ไปเดือนหนึ่งระหว่างทางเนี่ยมันจะมีเครื่องตาย
อ๋อใช่เพราะมันเพราะมันตายได้เพราะมัน
แล้วเราใช่ใช่
train นาน
อ่าเซิร์ฟเวอร์สามตู้อย่างเงี้ยครับแล้วบอกว่าเอ้ยมันตายไปเครื่องหนึ่งเราต้อง reset ใหม่หมดเลยไหม <laughs> เอาย้อนกลับไปใหม่ มันก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพวกนี้ซอฟต์แวร์คุณต้องการดูเซตอีกชุดหนึ่งใหญ่ๆเลยว่าเครื่องนี้ตายไปเครื่องต้องหยุด train ไหมเปลี่ยนเครื่องก่อน หรือว่า train ต่อได้หรือว่ายังไงเรื่องพวกนี้ครับต้องเป็น skill การ manage compute อีกแบบหนึ่งเลย
เป็น use case ที่เราต้องเขียนของเราไปก่อนนะ
อืมครับ
น่าสนใจ
ให้ handling ตัวเขาได้
ใช่อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากชวนคุยเรื่องของ NVIDIA นะครับก็คือที่ผมเล่าให้ฟังว่าจริงเขาทำซอฟต์แวร์หลายตัวนะเขาทำพวก Omniverse ทำพวก Metaverse อะไรพวกนี้ด้วย แต่อีกตัวนี้ก็จะทำรอบนี้เขาเปิดมาก็คือทำชุด AI สำหรับเกม
อ่า
อ่าโดยที่เขาโชว์ว่าเป็น AI สำหรับการฝึก เอ็น พี ซี
อืมอืม
อืมครับก็เป็นความฝันของหลายคนว่าเราจะคุยเราจะจีบเป็นตัวละครในเกมได้เรื่อยๆแล้วอย่างเงี้ยครับ
อืม
ทีนี้เราไม่ได้เล่นเกมได้คุยกับ เอ็น พี ซี นาน <laughs> เป็นชั่วโมงแน่นอน
คือที่ผ่านมาเนี่ยครับกระบวนการทำบทพูดของ เอ็น พี ซี เนี่ยมันน่าจะเหนื่อยมาก
จริงครับผมเคยเห็นเขาเขียนสคริปต์กันแบบหนาเป็นปึกนะแบบ
อืม
ยิ่งเกมที่แบบว่าสามารถตัวละครตอบตอบสนองได้แบบซับซ้อนเนี่ยก็จะมีแบบ
อ่า
decision tree เป็นแบบปึกใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
คือเพราะว่าอย่างเมื่อก่อนเนี้ยเวลาที่เป็น เอ็น พี ซี เนี่ยถ้าเป็นตัวที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเลยเนี่ยเขาก็จะมีบทบทล็อกตายตัว อ่า มันก็จะไม่ immersive มันจะไม่อินนะครับ เช่นว่าเราบอกว่าเราเดินไปเจอตัวละครชาวบ้านที่หมู่บ้านนี้ มันก็จะตอบเหมือนหมู่บ้านหนึ่ง หรือว่าในหมู่บ้านเดียวกันตอบเหมือนกันหมด เขาก็จะไม่มีบอกว่า เฮ้ย ฉันชื่อจอห์น ฉันเป็นแฟนของคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ย เพราะเมื่อก่อนใช้คนจริงๆนั่งเขียนบทไปเรื่อยๆ อืม แต่ว่าพอมี ai เนี่ย ผมว่าก็เป็นไปได้ เวลาที่ game designer เขาออกแบบเนี่ย ก็คือบอกว่าเจ้าหมู่บ้านนี้เคยโดนโจมตีมาก่อน เขาก็จะใส่ว่าเป็น context เดียวกันว่าคนทั้งหมู่บ้านนี้ไปโจมตีมาก่อน แล้วก็ เอ็น พี ซี ตัวนี้เนี่ยอยู่บ้านนั้น อ่า เอ็น พี ซี นั้นอยู่บ้านนี้ ฉันสองบ้านนี้รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ก็ใช้เงื่อนไขเดิมได้แล้วก็ลงไป decision tree เดียวกัน แล้วก็บางบางส่วนแล้วก็ใช้ใช้
ใช่
context ใหม่
อืม
ซึ่งน่าจะเพิ่มแบบว่า dynamic ให้เกมได้มากขึ้น เช่นอ่ามันไม่ต้องล็อกว่าแบบเนื้อเรื่องว่าต้องไปช่วยคนนี้ก่อนแล้วถึงมาต้องทำอันนี้ก็อาจจะเป็นแบบว่าพอช่วยอันนี้เสร็จแล้วก็เนื้อเรื่องเปลี่ยนไปเปลี่ยน
อืม
context ได้อะไรประมาณ
อืมครับ จริงๆแล้วเกมหนึ่งที่ทำได้ใกล้เคียงอย่างเงี้ย เราได้รับความชมมากก็คือ The Witcher ภาคสาม
อ่าใช่
อืม
ใช่ครับ
ใช่ ผมมาเล่นตอนหลังอะนะ แล้วผมก็พบว่าเออมันดีจริงๆ เช่นว่าเขาก็มีคนไปดูว่าความละเอียดของเขาเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยว่าถ้าคุณไม่ทำ quest ย่อยบทพูดจะเปลี่ยนไป
ใช่
อ่า เพราะคนนี้ยังไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย อืม
คือแค่คิดว่าต้องไปนั่งเขียนสคริปต์แบบตอนนี้ก็
ใช่
ถือว่าเป็นงานโหดมาก
แต่อันนั้นคือเขาใช้ความถึกของทีมงานในการไปนั่งจับ
ใช่ใช่
flow แต่ละคนเอาเอาทุกรอบใช่ไหมครับ แต่ว่าหลังจากนี้พอมี technology อย่างเงี้ยครับ มันจะทำให้เกมจำนวนมากน่าจะทำอะไรคล้ายๆกันได้ โดยที่ไม่เหนื่อยขนาดนั้น
มันก็จะกลับมาเรื่อง ai ที่ว่า ai เราจะมาเป็น intelligence ที่มาช่วยทำงานบางอย่างแทนมนุษย์ได้นะครับแบบนั้น
อืม
ก็เอาเวลาไป create concept เกมอะไรแบบนี้ก็จะมีเวลามากขึ้น เข้าใจว่ามันมีอีกสองตัวด้วยก็คือพอได้สคริปต์มาแล้วก็สามารถ sync เป็นเสียงได้เลยแล้วก็
อืม
สามารถ sync เสียงนั้นให้ตัวละครขยับปากพูดได้ตามเสียงนั้นด้วยแล้วก็ลิงก์กับ Unity ห้าได้ด้วยก็ผมว่าวงการเกมก็น่าจะมีการเปลี่ยนไปอีกขั้นหนึ่งที่น่าสนใจ
เพราะว่าถ้าเป็นตัวละครหลักในทุกวันนี้เนี่ย เราจะพบว่าตัวละครหลักเนี่ยการขยับค่อนข้างดีมาก เพราะเขาใช้เสียงคนพากย์จริงๆ และจังหวะที่เขาพูดจริงๆนั้นน่ะ เขาทำ motion capture หน้าของนักแสดง
ครับครับ
ครับ
อืม มันก็กลับไปปัญหาเดิมว่าเราไม่สามารถทำอย่างเดียวกันเนี่ยกับ เอ็น พี ซี นับร้อยนับพันตัวในเกมได้
ถ้าทำทุกตัวอาจจะขายเกมราคานี้ไม่ได้อะไรแบบนี้ก็ได้ครับผม
อืม
เอ็น NVIDIA มีแรมแรมพอป่ะครับพัฒนาทุกตัวเนี่ย
ไอ้นี่มันยากตอน generate อะครับ ผมยังไม่แน่ใจเลยนะว่าเกมที่ใช้เนี่ย ถ้าอนาคตเราใช้เขาเขาทำอย่างนี้เนี่ย เขาจะกล้าให้เราคุยแบบคุยจริงจังเลยไหม เออ คือจะให้พิมพ์แชทกับตัวละครในในเกมจริงๆหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็น choice เหมือนเดิม ทุกวันนี้เราเล่น อาร์ พี จี มันก็จะเป็น choice choice อะไรใช่ไหมเราจะช่วยเขาไหม เราจะคุยกับเขา เราทักทายเขายังไงเนี่ย แต่ความไม่ immersive ก็คือแต่ละคนก็จะพูดตอบมาคล้ายๆกันหมด เราไปกด say hi กับคนนึงมันก็จะ hi แบบเดิมไปเหมือนกันหมดทุกตัวอะไรเงี้ยครับ แต่ว่า hi แล้วก็บอกว่ามันอาจจะพูดออกมาเป็นเสียงได้ว่าเล่าเรื่องว่าเขาเป็นใคร การที่เราไป ปล่อยให้เกมเมอร์คุยเลยก็อาจจะมีอะไรแปลกๆออกมาถ้าแต่อาจจะมีคนลองคนยอมทำก็ได้นะ
แต่ถ้าต้องเล่นไปแล้วพิมพ์คุยไปนี่ก็น่าจะเหนื่อยเหมือนกันนะ
ก็จะเป็นเป็นโจทย์เรื่องคนเล่น
เรื่องต่อไปครับเดี๋ยวจะชวนคุยอีกหน่อยก็คือมีบริษัทระดมทุนได้ อันนี้นอกงานนะ ก็คือมีบริษัทชื่อ Anthropic ครับ เอ ไออืมซึ่งเขาระดมทุนรอบที่สามแล้วนะครับในซีรีส์
อืม
C นะครับ
อ่า
ได้ทุนมา สี่ร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ครับ
บริษัทนี้เจ๋งยังไงนะครับ คือมีคนไป จัดอันดับเขา มีเว็บเว็บเว็บหนึ่งนะครับ ชื่อ แอล เอ็ม ซิส นะครับเขาจัดอันดับ AI นะครับ เว็บนี้เนี่ยความน่าสนใจคือเขาจัดอันดับแบบ อี แอล โอ rating อี แอล โอ rating เนี่ยก็คือแทนที่เราจะให้คะแนนใช่ป่ะ แทนที่จะให้คะแนนว่าเฮ้ยเออหาวิธีการให้คะแนนยังไงเนี่ย สิ่งที่เขาทำคือเขาเอาตัวอย่างเนี่ยครับให้คนไปถาม แล้วเขาจะส่งคู่ของ AI มาคู่หนึ่ง ว่าซ้ายข้างซ้ายเป็น ChatGPT ข้างขวาเป็นอีกตัวหนึ่ง เอ็น พี ที อย่างเงี้ยครับ แล้วจะให้คำตอบมาพร้อมกัน แล้วเขาแล้วเขาจะถาม
ซึ่งคนที่ให้เรตติ้งก็ Anonymous ด้วยใช่ไหมครับ
อ่าครับ แล้วเขาคนที่ให้เรตติ้งเนี่ยก็จะบอกว่าอันไหนดีกว่า ซ้ายดีกว่า ขวาดีกว่า หรือเท่ากัน หรือแย่ทั้งคู่ ผมเข้าใจว่าอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ย อย่างช่อง เอ็ม เค บี เอช ดี เนี่ย เวลาเขาทำพวกเออ blind test ของกล้องเนี่ยครับ ว่ากล้องตัวไหนดีกว่าอย่างเงี้ยเขาก็ทำคล้ายๆกันก็คือมีเว็บขึ้นมาแล้วก็เอารูปมุมเดียวกันมาโชว์
อ่า
แล้วก็ให้ให้เลือกซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อย
นะฮะ
ครับ
ๆ อืม
ใช่
เพราะ blind test ต้องไม่ให้คนที่จะทำ test สามารถที่จะไป relate กับตัว product จริงๆได้
ครับ แล้วพอ
ว่าคือตัวไหน
อ่าครับ แล้วพอทำไปเรื่อยมันก็จะเรียง rank rank อันดับมาได้นะครับ
ครับ
ทีนี้พอ rank อันดับมาเนี่ย top three เนี่ย จี พี ที โฟร์ ยังดีสุดอยู่ อ่า แต่ว่าไปของบริษัท Anthropic เนี่ยไปสองตัว
อืม
อืม
น่าสนใจครับ
ผมลองเล่นแล้ว ดีจริง
อันนี้คือเขาเปิด เอ พี ไอ ให้ลองเล่น
เขาไม่เปิด เอ พี ไอ อันนี้ความเถื่อนมากคือเขาเปิดให้ใช้ใน Slack เท่านั้น
อ๋อ โอเคเข้าใจได้
อืม
คือเอออันนี้เป็นเทรนด์ยุคใหม่ที่ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
ครับ
ว่าโปรแกรมพวก AI หลายตัวเนี่ยครับ ไม่ยอมสร้าง ยู ไอ กันเอง อย่างเช่นถ้าใครใช้ Midjourney นะครับ Midjourney จะบังคับต้องคุณต้องมี Discord
อ่าใช่ครับ
อ่า
คุณต้องไปแชทใน Discord ผมก็แบบเออจะสร้างรูปอะแต่มันต้องเข้า Discord ไปสร้างรูปไปนั่งคุยกับแชท
แล้วก็แบบแชทก็จะไหลแบบเร็วมากจะไม่ได้ใช้ตัวตัวเสียเงิน
เออ แล้วก็อย่างตัว Anthropic เนี่ยคล้ายๆกันก็คือ คุณต้อง add เขาเข้าไปใน Slack ของคุณ
ต้องเป็นต้องเป็น Slack ใช่ไหม
จริงประเด็นนี้น่าสนใจนะ
ต้องไป Slack ด้วยครับต้องไป Slack ด้วย
อ่าครับ
ใช่อืมครับ
จริงประเด็นที่พี่ดิวพูดมาน่าสนใจนะก็คือว่าเขาอย่างแรกเลยตัว blind test ที่เขาทำการทดสอบอะครับเขาทดสอบด้วยวิธีการที่น่าเชื่อถือว่าว่าคนไม่เห็นว่าเป็น product อะไรเพราะนั้นคนจะไม่ bias แล้วเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ออกมาว่าเขาความสามารถเทียบเท่ากับ ChatGPT เนี่ยก็เลยเลยน่าสนใจคือจริงๆเราจะมองไม่เห็นเบื้องหลังการทำงานเขาอะนะครับแต่ว่าพอเขาบอกว่าเออมี funding ถึง สี่ร้อยห้าสิบ ล้านเนี่ยก็แปลว่าเอ๊ะเขาตั้งใจเอามาชนกับ ChatGPT เลยนะ
อ่า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัว OpenAI ก็ยังครองอันดับหนึ่งอยู่
อ่าครับ
ในแง่ ranking นะ แล้วเขาก็ทำธุรกิจแล้ว
อ่าครับ
อ่า อย่างตอนนี้ผมว่าคนจำนวนมากเนี่ยซื้อซื้อ เอ พี ไอ ของ OpenAI เนี่ยกันกับอุตลุดเลยล่ะคนอืม
ตอนตอนนี้ก็คือเขามีแบบว่าเป็น เอ พี ไอ ที่แบบเสียเงินใช้ไหมครับหรือว่าแบบยังเป็นแค่ทดลอง
ไม่รู้เลย เพราะว่าตัว Product เนี่ยเขาบอกว่าต้องตัว เอ พี ไอ เนี่ยเขาต้องไปการขอใช้งานอะเขา request แล้วคิดตังค์ยังไงผมยังยังไม่แน่ใจเลย อันนี้ลองลองหาหน้าเว็บดูไม่เจอนะ แต่ว่าเขาสามารถ request ขอทดลองใช้งานแล้วให้มัน add เข้ามาใน Slack ได้ อืม
Request แล้วต้องรอนานไหมครับ
ผมรอไม่นานนะครับ ก็เข้าได้เลย แต่ว่าคนใช้ Slack มันก็จะก็จำกัดหน่อยนึงไง
อ่า
อืม
ครับ
มีข่าวเล็กๆอีกข่าวหนึ่งที่ชวนคุยครับ ก็คือ Deno
อ่า
Deno เวอร์ชันล่าสุดนะครับ หนึ่งจุดสามสี่ นะครับ compile เป็น binary ได้
ผมว่าก็คือน่าใช้งานมากเลยเพราะว่าเราทำได้ละตอนนี้ Deno ก็เริ่มตามฟีเจอร์มาเรื่อยๆแล้วแล้วเข้าใจว่ามันสามารถ bundle ตัว เอ็น พี เอ็ม package เข้าไปได้แล้วด้วย
อืม
ใช่ไหมครับก็เราสามารถทำ tool พวก command line หรือว่าอะไรแบบเนี้ยแล้วก็สามารถย้ายไป deploy บนหลายๆเครื่องได้ง่ายขึ้นน่าจะเห็นแบบผลงานออกมาจาก Deno เยอะขึ้น
ผมว่าเทรนด์พวกนี้เนี่ย มันจะเริ่มจากพวกภาษา Go ป่ะครับ
อ่าครับ
ใช่ไหมเพราะว่าอย่างเมื่อก่อนเนี่ย ผมเห็นบ่อยมากว่าเวลา deploy Docker ที่เป็นภาษา Go เนี่ยครับ เขาจะใช้ Docker from scratch อะคือจะไม่มีอะไรเลย ทั้ง Docker มีแค่ binary อยู่อันเดียว เป็น command line ของ Go อยู่อันเดียว อืม แต่ว่าอันอื่นทำค่อนข้างยาก
แต่จริงๆแล้วถ้าเราใช้ Docker แล้วเราอาจจะไม่จำเป็นต้องแพ็คให้เล็กเป็น Fun Binary หรือเปล่าครับ
ก็ไม่จำเป็นครับ แต่ว่าในแง่อย่างเติ้งอาจจะนึกออกว่าเวลาทำขนาดไซส์ Docker เนี่ยเขาจะเริ่ม suffer มากขึ้นเรื่อยๆ ช่วงหลัง คือ Docker มันก็ใหญ่ image ก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จริง ช่วงหลังนี่ผมบิวบางทีนี่บิวไปบิวมานี่เป็นกิกแล้วอะ
ครับ
อืม
ต้องเผื่อฮาร์ดดิสก์ไว้ด้วยครับบางทีบิวบิวบิวเพลินๆ
ใช่รอบล่าสุดแบบว่าเครื่องแบบ crash แบบว่าอองไปเลย เพราะว่า Docker pull มาบิวไปบิวมาดิสเต็ม
อืม
จริง Docker ที่มีเป็น
อืม
use case ที่อ่าเขาใช้งานง่ายนะครับเพราะว่าเราแค่ไปดึง image มาก็ใช้ได้แต่เดิมอ่ะเขาขนาดเล็กมันก็ดึงใช้งานง่ายแต่พอนานๆไปแล้วเขาใหญ่ขึ้นนะครับเราต้องดึง image บ่อยๆอย่างเช่นเคสที่ทำตัวสแกนทำ security scan เนี่ยครับแล้วยิ่งมีการทำเป็นอย่างเช่นที่ทำ pipeline แล้วมี worker หลายตัวเนี่ยเพราะฉะนั้นแต่ละครั้งเนี่ยงานจะไปตกที่ worker คนละตัวกันเพราะฉะนั้นทุกครั้งเนี่ยเขาต้องอ่าสร้าง environment ใหม่แล้วก็ดึง pull image ใหม่ทุกครั้ง ซึ่งพออันเนี้ยก็จะมีผลมากเลยว่า image เวอร์ชันเดิมเนี่ยไม่ได้อัปเดตสมมติไม่ได้อัปเดตสักเดือนสองเดือนนะครับแต่ว่าทุกครั้งที่ทำงานเขาต้องไป pull ทุกครั้งเนี่ยเจ็ดร้อยเมกแปดร้อยเมกนะครับก็เป็นตัวที่ใหญ่อยู่เหมือนกัน
อืม
ก็ยังน่าสนใจเลยว่า build binary ได้ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะเล็กเสมอไป ก็ต้องลองดูครับว่ามันจะตัดอย่างอื่นไปได้เยอะน้อยแค่ไหน
แต่มี use case หนึ่งที่เคยเจอจริงก็คือแบบว่าอยากจะทำแบบเป็น tool command line ใช้ในเป็น internal tool สำหรับ development นะครับ
อืมแต่ถ้า command line แล้วมันสองกิกก็ไม่ไหวเหมือนกัน
<laughs> ครับก็คือว่ามันมันจะมีปัญหามากเลยว่าถ้าไม่ได้ build เป็น binary single binary เนี่ยมันจะต้องแบบว่าต้องไปลากไอ้ เอ็น พี เอ็ม มาอีกมหาศาลอะไรแบบเนี้ย
อืม ใช่
เวลาจะใช้งานเนี่ยก็จะแบบใช้ยากๆนิดนึง
โอเคครับ ก็วันนี้ก็ชวนคุยกันในเรื่องต่างๆนะครับ นอกงานต่อจากงานบิวแล้วก็เป็นงาน Computex นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการในวันนี้ครับ ก็สวัสดีสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ